กราบสบายดีสบายดี เอฟ ซี วัดสุขูสุคน สบายดีช่วงสวยๆมื้อนี้รอป่า มาหาหอยเรือพี่น้อง ครั้งแรกของปี เดี๋ยวไปเบิ่งว่าสิหมานบ่เนาะ อันนี้คือ อยากไปลองหาเบิ่งพี่น้องบ่เคยหาจักเทื่อ แต่ว่าโคกแถวเฮานี่บ่ฮู้ว่ามันสิยังกัน มีบ่เนาะแต่ว่าทางอื่นน่ะ น่าสิหลายอยู่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำกันทุกคนวันนี้มากับซีมอนพี่น้อง พากันเข้าป่าลมแห้งแห้งมื้อนี้ มากับซีมอน
สบายดี
เพิ่นว่างเลยบ่ได้ไปอัดเครื่องน้ำเขา เดี๋ยวหาเบิ่งฮูเบิ่งหยังมันพี่น้อง แต่บ่เคยหาดอก บ่ฮู้ว่ามันเป็นจังได หาตามโพนตามพงตามโกนไม้ ย่างจนเมื่อยพี่น้องเอ้ย กว่าสิเห็นมาหอยเรือนี่บ่แม่นของง่ายจักดี้ เป็นได จักหมาก
เป็นไร มีคนว่า
อยู่ในโกนพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดูนะทุกคน โอ้หมากบักใหญ่เลย เห็นอะไรเอานี่ มันนี่พี่น้องอยู่เลิกอยู่เลยพุ่น พุ่น ใจออกเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่ากระเพาะ จอเอาเลยทุกคนเลย เจ้าว่ามีอยู่พื้นอยู่จะทำ
ยากเราจะกลเบิ่งหาตัวนี้ก่อน
โอ้ทุกคน นี่พี่น้อง มาใหญ่เลยนะ นี่ งามพร้อม บริตัวเลยนี่เดี๋ยวสิว่าสิตัว บ่มีอย่าง นี่ก็มีแต่ขวดน้ำ หมากแรก นี่
ย่างจนเมื่อย
นั่งจนเมื่อย งามมันนี่พี่น้องหมากใหญ่หนึ่ง คือบ่มีโกรธมันลงไปอีกสาม
ขุดเบิ่ง
มันคือมุมม่วมอยู่เฮ้ยเอียงวะ เสียมเสียมโพนเกี่ยงมาลอยอยู่ ขุดเบิ่งด้วย นั่นแม่นอลี เห็นแล้วซิมอน
อืม
<laughs> เออมันอยู่แล้วนี่ นั่นอู้หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป้าทุกคน คอยว่าแล้วซิมอน
ยังจะมีมีเจอ
ขุดเลย ซ่อนกันอยู่บ่จักวะ โอ้อยู่บ่ได้เลิก ออกมา พี่น้อง ป้าทุกคน
อืม
นี่ ว่าอยู่มันคือเกี้ยงงามแท้เนี่ยพี่น้อง
พูดถูกไหม
โอ้ทุกคน หอยเรือเด้ คุณมีดูซ่อนกันบ่จัก
อืมสมมติ
เขาก็ได้ช้องมากพี่น้องง่ายๆจนเมื่อย
เป็นสิมือ
คุดเข้าไปอีกด้วย บ่มีบ่ นานข่อยว่าแล้วซิมอน
อยู่แค่นี้
โอ้ยย่างมาไก่พี่น้องมันอยู่แถวดอนน้อยๆนี่
นี่
ห่านพ่ออีกแล้วทุกคน เฮ็ดอะไรเอาก้นลงไปได้บ่
มาคุดไปเลย
มันขีบเอาบ่โอ้หน่อยบักใหญ่อีกแน่น่ะ โอ้พี่น้องหักอยู่เลิกแฮงเลย ผู้ เอาสวะเบิ่ง หอยเรือยามนี่เอาอยู่อยู่อัน หูแต่มันอยู่อันนะพี่น้อง เขี่ยเอาบ่ได้บ่ครับเขี่ยเขี่ยมาดู หมากที่สามทุกคน เออส่วนเอาเลยส่วนเอาเลย คอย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 
ไม่ยอมขึ้น
จกหรือเป็นได้วะ จกได้บ่
เฮ้ย
ช้อนกันบ่จักน่ะ ช่องหมากบ่จัก เฮ้ยแตกได้
โอเค
<laughs> จับเอาด้วยนะช่วงเอาเลยนะ เออ เป็นไง เลิกบ่ นี่ทุกคน นี่พี่น้อง งามมาลีเป็นไง หมากไซของต้องอยู่ กับพี่น้อง โมมานขนาดเลย ไปโพ้นไหนกัน มีแต่ห้อยโพ้นก้น เขาเอาจน โพ้นน้อยๆนะจนมุ่นเบิดเขาเห็ดนะ ในบอกห้อยสามหมาก เดี๋ยวสิให้เบิ่งทุกคน ย่างขึ้นหอดเถียงก่อน เมื่อยแล้วไปดอนได้กับพ่อปานนั่น คนหาหลายกว่า เขาเจ้าหาก่อนแล้ว เขาต้องไปโคกใหญ่ ถ้าเราไปโคก นี่พี่น้อง ผลงานเขานะ หิวเข่าขนาดเลยตอนนี้ สองหมาก แล้วก็นี่ หมากที่สาม งามอยู่เลยทุกคน ใสงามขนาดเลย นี่แหละ มันหมูมีมีแต่ห้อยเขาก้น เขาก้นโพ้นจนมุ่นเบิด <laughs> อยากโพดเนี่ยอยู่ เขาหากันเนี่ยก็ดอก หากินข้าวกันพี่น้องบัด
ฝากมาให้กูก็เอาแล้ว
มากับพอดี
ขาด
พ่อเซฟพี่น้อง
ใช้ว้าวเงิน
จานอุ่น มาตำมะฮุ่งถ่า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บอกของเพิ่นนั่น
คุณคุณยาย เป็นยังไง
เออใครแน่ละมื้อนี้
ใครแน่เลยพี่น้อง
ใช่แน่ได้จากเมื่อละพี่น้องเอ้ย
ยังเมื่อบ้านเลย
มื้อแรกมื้อนอนบาทเลยบ่ได้ไหว้พระ
ผู้ ยังเมื่อนอนบ้านเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
เราบ่ได้จำศีลไหว้พระ
เมื่อกับค่ำๆบ่ได้ชิมาส่งกินข้าวแรงแล้วบ่แล้ว
อืมเราสิท่านไหว้พระเราบ่
เมื่อนี้ก็ไข่แน่แล้วคุณว่า
หาโมงกับมื้อส่งแล้วเนี่ย
โอ้ยไหว้พระกันมื้อแรกว่า
กินข้าวกับตำบักหุ่งเลยพี่น้องคาบนี่
อยากนอน
หาคนเดียว
หามาห้อยเรือกับโบมาน
ยังบ่มาหัน
บ่ได้ดังไฟขาย
สงสัยสิได้ไปหาอยู่ตลาดดงอยู่คั่น ฉันกับผู้แล้วเข้มมาลาด
ตลาดบ้านดงได้มื้อนี้
แล้วมันข้าง
ตลาดบ้านดงอึดบ่หำ
วันคานมื้อนี้
ในบอกว่าช้ามากพี่น้องโอ้ขี้หลายแห้งเลย
พาซิมอนไปโลดแล้วมื้อแลง
กูเห็นเอื้อจันซื้อมาก่อน
จักหน่อย
บ่บ่บ่กินตำบักหุ่งนี่แหละ
บ่แล้วว่ากัน
เอาละ
ยวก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 โอ้ย
เอาเดี๋ยวละ
ป้าถูกสิเพชรแท้นี่
สีสันพี่น้องเลย
บ่เพชรดอก
ชีมือจันอุ่นนี่แน่นอนอยู่แล้วตำบักหุ่ง
อืม บ่ตามขายบ่ได้จ้ะมันเด้
อืม
เห็นเขามาทำสู่เขา
บ่
เป็นพ่อค้าปิ้งไก่
กิน
ตัวผ้าเป็นใกล้ตำบักหุ่ง
จามเอ็น
นักเรียนเขาอีปองยิ่งอุ่นเลยตับย่อมาลูก
แต่ผมมีได้สิ
ชีมือมันสุดยอดเลยพี่น้องเลย
ว่าแต่ลาบป่าก้อยป่า
ผู้ใดได้กินนี่สุดยอด
โทรหา เป็นไงไฟลูกเป็นมาลาบป่าแซ่บ
เพิ่นเฮ็ดแล้ว นั่งกระป๋องกระปุ้นมือไปเฮ็ดงานน้ำกัน โทษเพื่อนแล้วลงมาเฮ็ด
ให้เขาอะไรให้เขาเลย
ว่าเนี่ยก็บอก
นี่เด้อ
อ่าโอ้พี่น้อง จังสีแม่ มาเมื่อยๆกับมาฟอดนั่นเลยมันก็
น้อยมันสิทอดเห็ดยังอีก
ช่วงวะดูแหล้ว
อืม
มามาพี่น้องตำหุ่ง
อ่า
มามาพี่น้องมา เดี๋ยวเวลาอะไรบ้าน บรรเลง
โอ้ยปีกกกะ เตะยากได้
เออ
เริ่มปีกก
บอกว่าบอกมานี่นะ กินแต่ตำหุ่ง
แต่ก็คงว่า
กิน ก็อยากเคย
ไปจานเขานะ
ยุบรถแม่นี่เอานี่นี่เขานี่เอา
แล้วแล้วเขา
จะกินมะกะทินดิ
เออก็จะกินหมักทิน เนี่ยมันพิษน่ะ
น้ำมะกะทินนี่พิษไอเด้
ได้ไอ้สามจับหน้ามันนั่นน้ำเขาน่ะจะขึ้นไป
คือโดนเข้าเนี่ย
เราจะได้
กินกันนะ
คุณให้
อืม หักดู
จะตีแห้ง
คุณยายกับใครแน่พี่น้อง
ลูกร้อย จับ
อะไรทั้งชาลีนี่
เออยื้อเอาไว้หันแล้วห้ามกินรถกินกิน
เอาเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยจับมาหุ้งใจแบบ บ่ทันได้กินจำเพชรแบบ
อ่ะ เห็ดโนอุ่น
มันบ่มีกระปุ้นอัน นั้นบ่มีกระปุ้นทง
ธรรมดาเห็นอยู่
ก็สิให้ยาย นั่นกระปุ้นก็บ่มี
เงินมากระทินอ่อนเข้ากันเนาะ ลมเมียงจะมาแห้งเสมอ
อ่ะไก่มันคือหลับนะ เออเออมันก็แม่ เฮ้ยปุ่น
เฮ็ดอยู่
เห็นอยู่
ก็คือ ตำหุ่งนะคันบ่เพชรบ่แซ่บ พี่น้องเอ้ย สักเก็บที่มอนโลดนะ
เบิ่ง เบิ่งแต่สีสันโอ้ยซิมอนหมูเพชรดอก
บ่ถึงคอบ่
โอ้ยระดับซิมอน
มาพี่มาพี่เอานี่นี่นี่เอานี่
ช่วงวะแล้วล่ะ
อืม
เอาไปพูดมาฮะ ผ่านมืออ่ะเออ
น้อยเดียว
ทองสิบบาท
จ้ะเอาของแล้ว
มาหอดจับแล้ว
จะเข้ามันไม่เป็นสวยเลย อืมบ่มี
คนมาพาครับ
อืม
อืม
คนฟังครับ
หักหม้อห้าเพื่อ ต่อมา เพื่อห้าเท่านี้ยังท้องท้องท้อง
โอ้ยถามน้ำพักกันยังว่าเบิดเลย
ซื้อ
ตลาดตัวนี้ขายดี
น้ำพักละหาน่ะอืม
ซื้อสามถุง ต้องหาบาท
แต่เก้าน่ะมันย่างกับปุ่นถวยนั่น
บ่เราขายดีได้เรา
อืม
ตลาดแล้ว เพราะว่าเรามาแต่ท่าเนี่ย มาแต่เขมราฐ
เพราะว่าผัดห้องไปในเมืองเป็นยังไง เราบอกว่าบ่ซื้อ จำรถแม่มันบ่ซื้อหรอก
ทำได้ไหมนะ
แต่นั่นจะกินมากินกินกินฟิต
กินข้าวแล้วใช่ไหม
เออเราก็กินไปเทื่อละคำสองคำเนี่ย
อยากแล้วนะ
กันเช้านี่ก็กูเอาข้าวห้อนให้ มาไปกินใบเกลือ อย่าปวดหัว เดี๋ยวหาปั่นใหญ่เติบบ่จำมึงจี้ปั่นกับจี้เช้า เขากินบ่
ข้าวสลมสิ ข้าวสลมโดใครไปแล้ว กินข้าวได้ไรเนี่ย
เออผู้บ่บ่อยากก็กินนะเอาใหญ่เพิ่ม
มากินนะ
น้ำบ่ตู้น้ำเย็นนะ
จะไว้ใช้แบบนี้ บ่
เข้ามากิน
มันมาจอกให้อุ่นนะ
มึงบ่เห็นบ่เขาเนื้อ
จอกแก้ว เออให้เปิดเอา อืม เจ๊น้ำน้ำเย็น
กินเพชรไม่ใกล้
เออย่านแล้วยังวะ
ยังก็อุ่น
กินเพชรไม่เก่งเลย
บ่เห็น
มันกระเพาะเฮาพี่มันบ่ค่อยดี
มึงอยู่เฮือนยังบ่ได้ตำแจ่วนะอุ่น
แล้วมันต้องไปกิน กินหมูฮะ
กินมือบ่ปิ้ง
โอ้ ช่วงแล้ว
เสียเกลือโลด
โอ้ยเปล่าดอกกูห้องกระเที่ยง
เอาไปเฮ็ดเวียกนะครับ
เข้างาน
รู้ปะ
บ่อุ่นเขาสิปลูกเฮือนบ่นะฮะ
เอออีบอยจะพูด
เขาสิปลูกเฮือนบ่
มันอยากใจทางเขาจะก่อละนั่นเลยวะ
เอาไป
อืมการไฟดับมันตัว
นี่แหละพี่น้องครับ อันนั้นเนาะทุกคนคลิปนี้ก็สิได้ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้พี่น้อง
อืม
ไปหาหอยเรือมากับประมาณ ไม้อะไรกินเขาก็ตำมะฮุ่งเลย ทำนี่แหละ ไปแล้วทุกคน สบายดี
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
กินน้ำมันเลย
กินว่าจะ
อ่ะสบายดียับเขา